สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ เรามาแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองค่ะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vigo Prerunner 4 ประตูปี 07 ราคาสุดคุ้มเลยนะคะ 189,000 บาท เนื่องจากเจ้าของเดิมปรับลดราคาค่ะ มาขายเงินสดนะคะ ในราคา 189,000 บาทค่ะ Toyota Vigo Prerunner 4 ประตูปี 07 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ตัว E เครื่องยนต์ดีเซล เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีค่ะ ขับขี่ได้ปกตินะคะ ตัวสูงด้วย สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่ในตัวเมืองโคราชค่ะ ติดต่อโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายรถคันนี้โดยตรงเลยค่ะ โทรไปคุยและสอบถามพร้อมกับนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดและข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ใต้คลิปนี้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ ส่วนแอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ